อ่ะไป
ขอดูหน่อย
ถ่ายแล้วเนี่ยแล้วๆเอาไหนอูคูเลเล่อยู่ไหนเอาเบ็ดขี้เกียจเลยล่ะอ่ะ
ขอยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับโอ้
เอาเพลงขนมชั้นแล้ว
เพลงขนมชั้นอยู่นั่นครับขนมชั้น
เพลงขนมชั้นอ่ะ หนึ่งสองสาม นั่งมองดูตัวระแวงนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวันได้แต่แงนมองไปวันๆแล้วรู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกันสักที เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรมองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่งานมองขึ้นไป ทำได้แค่เพียงนั่งฝันว่าเธอจะมองคนอย่างฉัน และคิดไปไกลว่าสักวันที่สองเราได้รักกันแต่ฝันก็คงไม่กลายเป็นจริงเพราะความจริงเธอน่ะอยู่บนนั้น แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ อยากขอให้มีแค่สักวันที่เธอนั้นได้เห็นกันและฝันก็คงได้กลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่งานมองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นจะแฮปฟันหรือเปล่า หรือที่จริงแล้วมันเงียบเหงาว่างเปล่า จะเป็นอย่างนั้นลดลงมาลดฉันลงมาอยู่ไกลกันสักที ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่งานมองขึ้นไป จบแล้ว <laughs>